หวัดอุบลราชธานี ท่านนิโรธมีแก้ว ได้กรุณาให้เกียรติ ขึ้นมา กล่าวโอวาท ให้ข้อคิด แนะแนวทางปฏิบัติสำหรับสื่อมวลชนที่ดี ที่จะสร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้กับประชาชน และประเทศชาติ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับผม เชิญครับ
กับท่าน อาจารย์สุรศรีผาธรรม รู้จักมานานแล้วละครับท่านผู้นี้ ตั้งแต่ผมยังเป็นบ่าวเป็นหนุ่ม
โอ้เข้าไปดูเลยนะ
ด้วย
เดี๋ยวนี้กำลังฮิตเดี๋ยวนี้
หนังที่สุดคลาสสิกนะครับอยู่บ้านนอก ยังจำได้ติดตาจนเดี๋ยวนี้ครับ วันนี้แหละที่เป็นโอกาสแรกครั้งแรกในชีวิตที่ได้มายืนเคียงข้างท่านบนเวทีแห่งนี้ตบมือให้ท่านหน่อยครับ ไม่ไม่ทิ้งนะครับว่าฝีไม้ลายมือนั้นยังต่อเนื่องกับว่าเป็นงานบ้านนอกในความรู้สึกของหลายๆคน แต่ผมถือว่าแม้จะอยู่ไกล นะครับแล้วก็อยู่ชนบทหมู่บ้าน แต่ถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติมีคุณค่ามีความสำคัญ ต่อบ้านต่อเมืองต่อสังคม นั่นคือ พวกเราในระดับ พวกเรา ทีมงานของคุณสุพัฒน์ ของท่าน บรรณาธิการสุภชัย ท่าน ได้ตั้งทีมงานที่มุ่งมั่นทำงาน ด้านสื่อ เป็นสาขาที่จะทำงานให้กับหนังสือพิมพ์อบต.ก้าวหน้า ซึ่งก้าวหน้ามาโดยตลอด ก้าวหน้ามาตลอดสมชื่อจริงๆผมก็ได้ติดตามได้อ่านแม้ไม่ครบทุกฉบับแต่ว่า ในเล่ม นั้นจริงๆครับจากภาคใต้จากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนั้นไม่ต้องพูดถึงเกือบทุกจังหวัดปรากฏอยู่ในแต่ละฉบับที่ปรากฏออกมา แล้วก็ความก้าวหน้าที่ว่านั้นลงลึกถึงระดับพื้นที่ นะครับถือว่า เป็นเครือข่ายที่กว้าง
ครับกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับเป็นเกียรติอย่างสูงมากเลยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์อบตก้าวหน้าอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีของเรา ครับมาด้านหลังท่านผู้ว่า แต่มองไม่เห็นกล้องนะครับถ้าท่านมองเห็นกล้องกล้องก็เห็นท่านนะครับหลักการง่ายๆถ้าท่านมองไม่เห็นกล้องนี่กล้องไม่เห็นท่านแน่
พิมพ์ก้าวหน้า ท่านผู้อำนวยการคนใหม่นะครับ ท่าน สุพัฒน์เคนเท้านะครับ วันนี้ ดีใจครับที่ได้มา ร่วมเป็นเกียรตินะครับในงาน เปิด